กลายเป็นนั่นเนาะ
หน่อยมันให้มันหน่อยลูกคูลงเนาะ
ให้เลขเด่นเก้าพันไปตัดเก้าหนึ่งออกวันไหม
เนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าตัดหรอกว่าเพียงแต่ว่า
นี่แม่นี่แม่ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามตัดนี่ตัดนี่
เออ
ออกสิเด้
เออ
บ่เข้ากับแจ้งทาง
เอา
เอฟ ซี ไปอยู่ว่ากองสลากเขามีเลขตัดเด้อ
เออเฮาก็บอก
ครับ
เอานี่ก็ห้าแปดประมาณบ่เนี่ย
อยู่
ห้าแปดส้นกันตามที่ห่างตัดเราห่างบ่เอา
โอ
เออ
้
เอาบนล่างให้แล้วนะ
ตัด
เข้าทั้งบนทั้ง
พ่อ
ล่างกับเขาบ่นี่
ล่างนี่
ค่ะ
ถือบนถือล่างมันที่
ล่างเอา
อ๋อผมนึกว่า
ว่านะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่
เขาตะบนไหม
เข้าบนล่างเลย
เนี่ย
แต่เพิ่นตัดออก
เฮาก็เบิ่งน้ำเล่าอยู่
ตัดออกตัดออกก็เดิน
เฮาก็ได้ว่าอยู่ได้ได้ถามอยู่เอ้าไอ้ ตัวตัดนี่ก็บ่แม่นว่าแล้วแต่ผู้มัก
ครับ
ครับผม
ตัดออกก็บ่แม่นว่า บ่ให้ซื้อเด้ผู้มักยังมักติด
วันนี้มันติดส้นเลขดังวันนี้
เอาใช้หลังวัน
ไส
เห็นแล้วเนี่ย
นี้บ่
อันนี้งวดนี้บ่
โอ้งวดมานี่เอา
นี่
โอ้คือแดงจึ้งครึ่งแต่งวดนี้
แดงจึ้งเครื่องเลยตัวหนังสือ
เอานั่งจ้วเข้าไปปะ
เนาะ อ่า
นี่ละจะว่าสิตัดออกอยู่เนี่ย
โอ้เด่นมาคักแน่นอนเด่นเด่นเป็นไดเด่นบนเด่นล่างเนาะ
เอาสิ
เออ
คันตัดมันสิบ่ออกตัดตัวออกออกคือเก่าบ่เห็นบ่
บ่บ่บ่ให้
วิ่งบนศูนย์
บ่ให้ออกว่าบัดนี้
เออ
เออ
เรียกส่วนกันหลายเนาะนี่
อืม
ครับผม
เจ็ดศูนย์มีสามคะแนนเจ็ดหนึ่งมีสองคะแนนเจ็ด
อืม
สามศูนย์มีสามคะแนนมันส่วนกันเบิดเนาะบนล่างบัดนี้
วิ่งบนมีศูนย์ตัวเดียว
อืม มันเลยสิบ่ได้จานหลายเด้ แม่นบ่
ดับบนสี่
นี่นี่แล้วนี่แต่ว่า ศูนย์สี่นี่ มันสิเป็นล่างว่าบนมันดับเลยนี่
อืม
อ๋อ
มานี่สองสองจังสี่มันก็สิคันแม่นสองสูงก็ขึ้นบน
เอาง่ายๆว่าดับบนสี่ดับล่างสองแล้วล่ะเลขดับนี่
เออเนี่ยเนี่ย ว่างั้นมาบ่บ่มานี่เนาะ
บ่
ดับ
โว้ยดับสนิทแล้วเนาะ
บ่มา
จับคู่ให้เลยไปคันนั้น
วิ่งโอ้เด่นบนศูนย์บ่งวดนี่
นี่
โอ้มันเบิ้ลมันมันชน
มันมันซุนจังซี่นี่ต้องต้องเถือก <laughs> ต้องวิ่งได้
ครับ
อืมครับผม
นี่ตัวประกบ นี่
เจ็ดแปดนี่
คือว่าหันกระไดนี่นี่ตัวประกบ สามสี่ห้ากับหนึ่งสองนี่
อืม
มันเข้าบนล่างนี่
โอ้งวดว่า
อันนี้เฮ็ดเตรียมสูตรบ่ต้องไปนี่
แม่นอีหลีล่ะแม่นอีหลีล่ะบ่เถียงหรอกงวดวันหนึ่งนี่เข้าบนล่างอีหลี
นี่บานนี่ตัวประกบตัวนี้
คัน
นี่ตัวติดนี่
อืม ครับ คันผู้ใดติดตามตั้งแต่ต้องวดอ่ะท้ายต้องวดน่ะสิเห็นว่ามีเก้าหนึ่งอีหลีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เออพวกห้าพวกห้าแปดที่เราตัดน่ะมีอีหลี
มีมี
แม่นตัดออกเบิด
อืม
วันนี้สิตัดตัวนี้วันนี้
ถึงบ่ตัดก็บ่หลายหางดอกเลขเราบ่กี่หาง
ตัดนี่เลยนี่
ตัดอีกแล้วบ่นี่
ตัดนี้ตัดนี้
โอ้ย
อืม
ตัดนี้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 
โอ้ย
ตัดนี้
โอ้ย คือตัดลายแต่ละพ่อพ่อ
ตัดให้ออกในเบิด
อ่ะตัดให้ออก
ตัดออกให้เบิด
อืม
ตัดให้ออกหรือตัดออก
สิเหลือฟังได้ล่ะบัดนี้
นี่ก็ตัดนี่ก็ตัดนี่
อืมโอ้
นี่ก็ตัดนี่
ใส่เยอะ
เดี๋ยวซ้ำนี่แหละนี่ส้นกันซ้ำนี่
อืม
พ่อเจ็ดหนึ่งเป็นตัวร่องวะค่ะนะ
เออเป็นตัวร่อง
อ๋อศูนย์
ใส่ใส่ตัวเอาบัดนี้เอาร่องวางลูกข่อยคือช่วงไล่ตา
เลขบนมักตัวนี้นี่
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
เอาเอาเอาตัว
เจ็ดศูนย์
เอาตัวเด่นก่อนเลยพ่อเว้าจากตัวเด่นเลยครับบนวิ่งศูนย์โมเด่นสุดบ่ครับ
วิ่งศูนย์
ครับ
มักเจ็ดศูนย์ล่างมักศูนย์สามนี่
อืม
โอ้ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ศูนย์บนล่างมันส้นกันเมื่อที่บัดนี้
ให้ว่าวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างกับศูนย์คือกันแต่ว่าห่างตัวร่องหนึ่ง
แต่ว่ามันกลับกันเนี่ยทั้งบนมันเป็นเจ็ดศูนย์ทั้งล่างมันเป็นศูนย์เจ็ดจังซี่
อื
อ๋อ
ม
ได้จังซี่เลย วิ่งศูนย์กับหนึ่งล่างบนวิ่งศูนย์ตัวเดียวมันส้นเนาะ
อืม
อืม
นี่ศูนย์เนี่ยมันบีบบนนะ
ครับ
มันมีศูนย์นี่
ดับบนสี่ดับล่างสอง
นี่
โอ้เป็นแต่มันผู้ใดเว่าเพื่อนว่าคันสิซื้อเบิดซุตัวนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดแต่ละงวด
โน่นล้วนดินี่ <laughs> มันหลายพูดว่าเอา
เนาะ แต่ว่ามันก็มา บ่คักนี่แหละว่าเขาบ่ได้ตัด
อันที่บอกมีหนึ่งสองสามสี่ เนี่ย แล้วก็ส้นกันเนาะ
เอารอบวังหันที่
มีหกคู่เนาะ
รอบวังหันที่ตัดเก้าหนึ่งนั่น
ครับ
เลขมันเหลือแค่หกหางหนึ่งที่ที่ตัดเก้าหนึ่งออกนะ
เนื้อเท่านั้นแหล้ว
ตัดออกไปสองคู่เหลือเหลือสี่บ่ ที่ตัดเก้าหนึ่งออกอ่ะ
มันเป็นนั่น
ตัดจนเหลือสาม
มันมามักสองสองแปด
แม่นบ่ ตัดเหลือสอง
เหลือเหลือสาม
สองแปดก็มีมันมันประดับล่างอันนี้ยังไปเอาอยู่ดิ
เออ
ครับ
งง <laughs> เอาเก้าหนึ่งมาใส่ยั่งไว้ยังสิใคร
อืม
อืม
มันก็บ่รู้ว่าตัวใดมันสิออกนี่แหล้วก็เฮาสิตัดไปหม้องอื่นไปนี่ก็ได้
อืม ขนาดอันสองดับล่างยังมาเอามันมันยังมีแปดสองอยู่กันสองแปดอยู่ เมื่อคืนผมว่ามันดับ ล่างว่าอย่างนั้น
งวดนี้ถือว่าตัดง่ายแม่นบ่ งวดนี้ถือว่าตัดง่ายแล้วจับคู่ง่ายเพราะเพราะว่ามันชนกันหลายเนาะ
ง่ายมันส้นนี่
อื
เป็นเรียกส้นกันเบิด
ม
จะถือเรียกดังเด้อนะคือบ่ได้อีกที่ซื้อใกล้เคียงรถ
ครับใกล้เคียงตัวใดบัดนี้ตัวตัวใกล้เคียง
ว่างานแปดสองสองเก้าเข้ากันไม่ได้น้ำมันแดงเลย
อืม
ศูนย์เจ็ดสาม
ซื้อเก้าหนึ่งรถเก้าหนึ่งก็กระจายครึ่งหนึ่ง <laughs> หนึ่งเก้า
ครับ
แต่มันใกล้เคียงว่าสิมีตัวใด
ใกล้ใกล้ใกล้เคียงตัวใดบัดนี้ใกล้เคียงเราสมมุติว่าใกล้เคียงเราสิซื้อลักษณะใด
สมมติว่าเจ็ดศูนย์ดังสิเนาะ
อืม
สิซื้อตัวนี้อยู่นี่
แปดศูนย์
<laughs> นี่ตัวมันบ่มักนี่
แปดศูนย์โอ้เขียนไว้ให้แล้ว
นี่ เดี๋ยวว่าเขามันดังเจ็ดศูนย์นี่
อืม
อันศูนย์สามดังอย่างก็สิเอาตัวนี้นี่
โอ้สองศูนย์บัดนี้ติ
เออมันมันใกล้เคียงมันออก
โอ้คือขวยเขียนไว้ให้เบิดแล้วต้น
เขียนไว้เบิดเลยนี่
<coughs> สามศูนย์มั่งใดอีกบัดนี้สามศูนย์
มันส้นกันดิ
โอ้
ก็ซ้ำงวดนี้เลขมีหกหางหนึ่งตัวนี้พ่อ
มีมีหน่อยๆมันส้นกัน
เนาะเพราะว่ามันชนกัน
มันหลายดิ
อืม
หนึ่งสองสาม
มันก็เลยเฮ็ดให้วิเคราะห์ง่ายขึ้น
ห้าหก ห้าหก เจ็ดหาง
เจอเลขดังนี่ตังอันอีกละว่าแล้วจ่ายครึ่งหนึ่ง
ตัวใดพ่อศูนย์สามสามศูนย์บ่ เจ็ดศูนย์
ว่า นี่ตัวนี้มันมาคนดังมาหลายนี่
แม่นบ่
เจ็ดศูนย์ดังมาหลายเลย
เจ็ดศูนย์เริ่มดังมาแล้วแม่นบ่
มันไปมาเจอผู้นี้ป่ะนี่
อืม
เนี่ย มาเจอศูนย์
เจอ เจอศูนย์กับหนึ่งนี่ที่
ไอ้หนึ่งช่วงมาจากกรุงเทพแล้วมาหาแก้หายหนึ่งเอาไปประกบกันเด้อว่าซั่น
อืม
ให้สามตัวเดียวนี่ มาจากกรุงเทพพุ่นนี่
โอ้
มันก็เลยมาเข้าตัวนี้นี่
มาเข้าศูนย์สาม
กับตัวนี้นี่
อืมอืมอืม
ครับ
แม่นมันมันก็แม่นที่กัน
อืม
ว่างานกันเอาเนื้อให้แล้วมันว่าผมก็วิ่งผมก็เบิ่งวิ่งเก้าวิ่งเก้าบนอยู่เสียกบ่มีโศกว่าซั่น
อืม
อืม
ไปตักหนึ่งแปดแปดหนึ่งว่าซั่น นี่มันทั่วมาแล้วสามตัวเดียวเด้อว่าซั่น
งวดนี้
งวดนี้ บ่พลาดจักเที่ยเรียกแกก็ได้
ระวังล่างศูนย์กับหนึ่งนี่เน้นตัวใดบ่นี่ ปะ
มักศูนย์ไปแล้ว
มักศูนย์
อืมมักศูนย์
ให้ว่าเอาทั้งศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์บนศูนย์ล่างงวดนี่
เออศูนย์บนศูนย์ล่าง ถ้ามาสิมาหนึ่งก็มีเท่านี้แล้วนี่
ครับ
นี่ ในสิบสามมันก็อยากรับกินบ่ลำบ่ออกจักเที่ยเนาะ
อืม
มันมีในสูตรอยู่นี่
ครับ
แล้วสามเพิ่นมาบนหรือล่างพ่อที่ว่าเพิ่นมาสาม
มันเสียก่อนแกบอกว่าหนึ่งจักสิมาหาตัวใส่แล้วเพิ่นว่า
อืม
มันก็บ่เจอ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
อืม
มีเท่านั้นแหละแกเพิ่นมักแปดหนึ่งนี่
อืม
แปดเป็นล่างแกก็บ่ได้ดอก
โอ้พอเด่นศูนย์หมดทั้งบนทั้งล่างว่าที งวดวังหันเก้าบนแปดล่างเนาะ
มันก็
เธอ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
มาตาม
เข้า
เลขวิ่ง
สูตรพุ่นเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ให้วิ่งบน
บนเก้า
เก้าล่างแปด
ล่างแปด
อืมถึกเบิด
ถึงว่าทั้งบนทั้งล่าง
จับคู่ก็ถึกพร้อม
เว้าเสื้อแท้แม่นแม่นรูดนี่
บ่เหลือ
รวยเอื้อ
มันตีกัก คนนครนายก
เอฟ ซี ติ
ก็ว่าดูว่าซั่นดิพอเลขวิ่ง
เนาะ เป็นโทรมาเฮาก็ให้ไปซั่นตัว
หายไปตามสูตรแล้วเนาะ
ครับ
เว้านี้จากสูตรบ่ได้ดอก
เอา ใส่ละเอามาจึงจักหน่อยนึงเอียงข้างใน
อืม อืม
หัน เอาเอาหันก่อน
แล้วก็สรุปเด้อพ่อพี่น้องเด้องวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้าเลขเซียนเงียบต่องวดนะครับ บนให้วิ่งศูนย์ ล่างกับวิ่งศูนย์คือกันแต่ว่าร่องหนึ่ง ในส่วนเลขดับ บนดับ
สี่
บนดับสี่ ล่างดับ สอง ล่างดับสองครับบนดับสี่ล่างดับสอง จับคู่บน ได้เด่นมาเจ็ดศูนย์ตัวร่องก็สามศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ ล่าง จับคู่ก็คือศูนย์สาม สามหนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เออ แล้วก็ มาเน้นอยู่ที่ศูนย์สาม จอมือจอเว้นที่เปลี่ยนแปลงจังไดบ่บัดนี้ปะ
รูปเปลี่ยนนี่เราจะตัดสองไงเหลือสองคู่สามคู่นะ
นะ นั่นละความหมายที่ตัดออกให้มันเหลือหน่อยลงอยู่นี่เนาะ
เหลือมันสิหน่อยอยู่
หาพินิจพิจารณาดีๆตัวใดมันสิออกเขาเตรียมตัดออกรถ
ตัดตัวมันออก
เออ
โอ้ยอยู่นี่อย่างนี้
เออ
ตัดออกตัดออกเนาะอ่า
อืม ตัดเป็นออกเนาะ
เออ
ตัดแล้วออกเลยวันนี้
มันเป็นสูตรสับขาหลอกบ่ให้เจ้าอั้น
อืม
มันเป็นจังไดบุนี่
อ๋อ แมนแมนคือจัง
หลอกเจ้านำ
ปูเพิ่นบอกเนาะ สูตรสับขาหลอกแม่น
ครับนี่ก็จะตัดออกเยอะละ
งวดงวดนี้มั่นใจก็งวดที่แล้วบ่พอ
เพราะเลขส้นกันมั่นใจอยู่นี่
อืม
มั่นใจตัวนี้กับตัวนี้อยู่นี่เพราะว่ามันนั่น้
โอ
คะแนนมันทอกัน
มั่นใจศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดนี่
เออมันคะแนนทอกันนะ
โอ้เป็นจังไดก็ซื้อง่ายแล้วล่ะว่าแต่มีศูนย์มานี่เนาะ
อืม แค่แต่มันอ่านเหมือนมันอ่านที่เขาล่ะ
ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยมันต่อไปมันก็ได้ซื้อง่าย
แม่นแม่นแม่น
อ่านที่เขา
นี่
รูด
มันเขาจะเขาเจ้าจะไปโหลดอยู่
อืม